สนามที่ 5 หญิงเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปี แมตช์ที่ 90 ชยุดา ภูลสิริจากสปิริตบายมณีพงศ์กับนารดาอุดรพิมพ์จาก FCNX กรรมการผู้ตัดสินคุณลิขิตดอนจันไพร กรรมการกำกับการส่งลูกคุณยุทธการวงทองบาง สนามที่ 6 หญิงเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปี แมตช์ที่ 91 ศศิธร ตรีวัชรเมธากุลจากสกลนคร กับมุจิรานันท์รอดหนุ่มจากหญิงประดู่ กรรมการผู้ตัดสินคุณณัฐสิทธิ์กิติยานทรัพย์
พร้อมเล่น
กรรมการกำกับการส่งลูกคุณสุเทพพินโยสวัสดิ์สกุล
เอาเก็บใส่ตะกร้าด้วยนะ ลองลูกค่ะ
นักกีฬาที่จะทำการแข่งขันในรอบเวลา 19 นาฬิกา
เก็บใส่กระเป๋ากับพี่ด้วยลูก
ขอให้มารายงานตัวที่ด้านหน้าสนามด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
นักกีฬาที่จะทำการแข่งขันในรอบเวลา 19 นาฬิกา
การแข่งขันระหว่างกัลย์นภัสร์ ชูพงศ์กิฟ badmintonthai ด้านขวา
ขอให้มารายงานตัวที่ด้านหน้าสนามด้วยค่ะ
กับภรภัทรา เพ็ชรยิ้มศรีราชาอารีนาด้านซ้าย ภรภัทรา เพ็ชรยิ้มเป็นฝ่ายส่ง0 เท่า เล่นได้ เปลี่ยนทรง 1-0 ไม่ข้ามลูกไม่ข้าม 2-0 เปลี่ยนทรง 1-2 เปลี่ยนทรง 3-1 ออกเปลี่ยนทรง 2-3 เปลี่ยนทรง 4-2 5-2 เปลี่ยนทรง 3-5 เดี๋ยว 4-5 5 เท่า เปลี่ยนทรง 6-5 เปลี่ยนทรง 6 เท่า 7-6 8-6 9-6 10-6 เปลี่ยนทรง 7-10 ส่งลูกเสียสูงเกินไป เปลี่ยนทรง 11-7 พัก 11-7 เล่นได้ เปลี่ยนทรง 8-11 เปลี่ยนทรง 12-8 ขอดูด้วยเปลี่ยนเลยค่ะ เปลี่ยนทรง 9-12 10-12 เปลี่ยนทรง 13-10 14-10
สนามที่ 1 หญิงเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปี แมตช์ที่ 93 พลอยชนก วสันติวงศ์จากเทศบาลพิษณุโลก กับพันชนกเปี่ยมไพบูลย์จากบ้านทองหยอด กรรมการผู้ตัดสินคุณธีรพลแสงทอง
เปลี่ยนทรง
กรรมการกำกับการส่งลูกคุณอารินนิลสกุล
11-14 12-14เปลี่ยนทรง 15-12
สนามที่ 7 หญิงเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปี แมตช์ที่ 94 ณัฐยาโรจน์สันติชัยกุลจาก
เปลี่ยนทรง
BBC บางลี่
13-15
badminton คลับ กับพวันธรบุญยรัตพันธ์จาก HT by Spirit กรรมการผู้ตัดสินคุณดวงใจสวีวัฒนาสิน กรรมการกำกับการส่งลูกคุณธนัท ณ ระนอง
14-15เสีย เปลี่ยนทรง 16-14เปลี่ยนทรง 15-16 16 เท่า 17-16 18-16เปลี่ยนทรง 17-18เปลี่ยนทรง 19-17 20 เกมพอยต์ 17เปลี่ยนทรง 18-20 เกมที่ 1 กัลย์นภัสร์ ชูพงศ์เป็นฝ่ายชนะ 21-18
อ้าวใจเย็นๆตีไปแล้ว ยอมเก็บลูกใหม่ ถูกปะ แต่ตอนนี้คือ แต่ถ้าอยากสู้ครั้งแรกหนูยันหลังเลยยันหลังใจเย็นๆแต่ว่า เดี๋ยวเราจะมากบก็เหมือนกัน ฝั่งคุมเกมก็เหมือนกันเพราะหนูตีแบบว่าเลยก็ความเลยตอนนี้หนูตีเสียเกม ใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนถ้าเกิดว่าไม่ตายแล้วก็ค่อยตีต่อถูกไหม ถ้าจังหวะไหนยอมได้ก็ยอมถ้าใครแบบสู้กันได้ก็ตัดเพราะว่าหลังมันก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าใจเย็น
เกมที่ 2 0 เท่าเล่นได้ เปลี่ยนทรง 1-0 เปลี่ยนทรง 1 เท่า 2-1 3-1 4 1
สนามที่ 4 หญิงเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปี แมตช์ที่ 96 สุกฤตาสุวชัยจากสมาคมกีฬาแบดมินตันจังหวัดปทุมธานี
5 1
กับต้นรักแซ่เก้งจากเกตแก้ว กรรมการผู้ตัดสินคุณณัฐพงษ์แก้วปัญญา กรรมการกำกับการส่งลูกคุณพิพัฒน์ตันวิบูลย์วงศ์
เปลี่ยนทรง 2 5 3 5เปลี่ยนทรง 6 3เปลี่ยนทรง 4 6เปลี่ยนทรง 7 4
สนามที่ 8 ชายเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปี แมตช์ที่ 8 กุลพัฒน์โล่ทองจากศูนย์ฝึกแบดมินตันเชียงใหม่
เปลี่ยนทรง 5 7
กับวรเมธสุเมธวันจากวัชระ กรรมการผู้ตัดสินคุณชัยศึกเจตนาเสน กรรมการกำกับการส่งลูกคุณนเรศเดชนุช
6 7ออกเปลี่ยนทรง 8 6เปลี่ยนทรง 7 8เปลี่ยนทรง 9 7 เปลี่ยนทรง 8-9 เปลี่ยนทรง 10-8 เปลี่ยนทรง 9-10 เปลี่ยนทรง 11-9 พัก
ตาม
สนาม 3 20 วินาที สนาม 3 20 วินาที 11-9 เล่นได้ 12-9 เปลี่ยนทรง 10-12 เปลี่ยนทรง 13-10 14-10 15-10
สนามที่ 2 ชายเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปี แมตช์ที่ 12 ศิวาบุญชูจากสายรุ้งสปอร์ตคลับ
16-10
กับปรมัตถ์พุ่มเล็กจาก YPK แบดมินตัน กรรมการผู้ตัดสินคุณสุวิจักรสอนชัย กรรมการกำกับการส่งลูกคุณปรียพรลีลาวิทย์
17-10
นักกีฬาที่จะทำการแข่งขันในรอบเวลา 19:30 น.ขอให้มารายงานตัวที่ด้านหน้าสนามด้วยนะคะ
เปลี่ยนทรง
นักกีฬาที่จะทำการแข่งขันในรอบเวลา
11-17
19:30 น.ขอให้มารายงานตัวที่ด้านหน้าสนามด้วยค่ะ
เปลี่ยนทรง 18-11 19-11 เปลี่ยนทรง 12-19
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนการแข่งขัน โตโยต้า โรงแรมอโนมา ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซาแจ้งวัฒนะ
เปลี่ยนทรง 20 แมตช์พอยต์ 12
โยเน็กซ์ การกีฬาแห่งประเทศไทย น้ำดื่มตราสิงห์
เปลี่ยนทรง 13-20 14-20 15-20 16-20ขอดูลูกหน่อยลูก เปลี่ยนลูกไหม เกม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวสวมแมสด้วยนะคะ เราเดินออกพร้อมกันนะ ผลการแข่งขัน กัลย์นภัสร์ ชูพงศ์เป็นฝ่ายชนะ 21-18 21-16 สวมแมสด้วยนะคะ